สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MedPark Channel นะครับ ช่องที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคต่างๆ อย่างง่ายๆให้กับทุกท่านนะครับ กับผมหมอปรีดาซึ่งรับหน้าที่ในวันนี้ วันนี้ผมอยากจะนำทุกท่านไปชมเกี่ยวกับวิธีการทำทดสอบภูมิแพ้ที่ผิวหนัง หรือที่หลายๆท่านเรียกติดปากกันว่าการทำ skin test นะครับว่าการทำ test นี้มีขั้นตอนอย่างไร อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็คนไข้ต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร รวมถึง skin test ให้ข้อมูลอย่างไรในการวินิจฉัยโรคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอให้ทุกท่านตามผมมาได้เลยนะครับ การทดสอบภูมิแพ้ที่ผิวหนังหรือ skin test นั้นจะเป็นการตรวจหาสารแอนติบอดีชนิด E ต่อสารก่อภูมิแพ้ในร่างกายของคนไข้ โดยทั่วไปคนเราจะไม่เกิดการสร้างแอนติบอดีชนิดนี้ในการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ครั้งแรก แต่หลังจากนั้นถ้ามีการสัมผัสสารก่อภูมิแพ้ในครั้งถัดๆไป ร่างกายจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างแอนติบอดีกับสารก่อภูมิแพ้ทำให้คนไข้เกิดอาการใดๆขึ้นมานะครับ ทีนี้เราลองมาดูถึงขั้นตอนการเตรียมตัวของคนไข้ก่อนมาการทำ test นะครับ อย่างแรกเลยคือต้องงดรับประทานยาแก้แพ้เป็นเวลาอย่างน้อย 1 สัปดาห์ ร่วมกับคนไข้ไม่ควรจะมีอาการผื่นขึ้นในร่างกายนะครับ อุปกรณ์ในการทำทดสอบนั้นเราจะเป็นพลาสติกนะครับ ข้อดีของอุปกรณ์ทำทดสอบชนิดนี้คือการที่เขาทำด้วยพลาสติกนะครับ มักจะไม่ทำให้เกิดเลือดไหล แล้วก็เจ็บน้อยกว่า เราจะจุ่มอุปกรณ์ตรงนี้ลงในฐานน้ำยา test เราก็ทำการกดลงไปที่ผิวหนังของคนไข้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะทิ้งให้น้ำยาซึมผ่านผิวหนังคนไข้ 2 นาที และอ่านผลหลังจากนั้นอีก 15 นาทีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณสุริยาวันนี้หมอนัดมาเพื่อทำการทดสอบภูมิแพ้ที่ผิวหนัง
ค่ะ
คุณได้งดรับประทานยาแก้แพ้ครบ 1 สัปดาห์ไหม
ครบแล้วค่ะ
โอเค การทำการทดสอบจะใช้พื้นที่ผิวบริเวณท้องแขน
ได้ค่ะ
คุณอาจจะรู้สึกคันแล้วก็เจ็บบ้างในขณะการทำเทส แต่จะไม่มีผลสืบเนื่องที่รุนแรงใดๆ แล้วก็ไม่ได้มีแผลเป็นที่แขนนะครับ
ได้ค่ะ
คุณโสรยาวันนี้ผมจะทดสอบซึ่งมีสารก่อภูมิแพ้อยู่ 16 ชนิด ขวามือของคุณจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ที่ฟุ้งอยู่ในอากาศ ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นไรฝุ่น สุนัขแมว หรือเกสรดอกหญ้าเป็นต้น ในขณะที่ฝั่งซ้ายมือจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ประเภทอาหารนะครับ อย่างเช่นนมวัว ไข่ไก่ นมถั่วเหลือง หรืออาหารทะเลเป็นต้น นะเราจะทำผิวหนังของคุณให้ตึงนิดนึงนะครับ อุปกรณ์จะกดลงไป แล้วผมจะถ่ายน้ำหนักนิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำยามันซึมทั่วกันทั้ง 8 ขา ในขั้นตอนนี้ก็ต้องไม่ขยับนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำยามันเข้ามาปนกันระหว่างจุด ทีนี้เราข้ามไปอีกข้างหนึ่ง 2 จุดที่เราจะทำต่อจากนี้เป็นน้ำยาควบคุมนะครับ เพื่อยืนยันว่าคนไข้งดรับประทานยาแก้แพ้มาครบ 1 สัปดาห์ไหมกับคนไข้มีผิวหนังที่ไวจนทำให้เป็นผื่นง่ายหรือไม่นะครับ หลังจากขั้นตอนนี้เราก็จะทิ้งช่วง ให้น้ำยาซึมผ่านผิวหนังนะครับสัก 2 นาที ตอนนี้เราครบ 2 นาทีแล้วครับ เราจะซับน้ำยา เทสที่เหลือส่วนเกินออกไปนะครับ หลังจากนี้เราจะรอให้น้ำยาทำปฏิกิริยากับร่างกายคนไข้อีก 15 นาทีนะครับ ถ้าเกิดคนไข้มีอาการแพ้ในน้ำยาจุดนั้นๆ ก็จะมีอาการแดงคันเหมือนเราถูกยุงกัดนะครับ ซึ่งเป็นช่วงสำคัญมาก 15 นาทีนี้คือ ถ้าเป็นคนไข้เด็กก็ไม่ควรที่จะเกาหรือว่าสัมผัสมันจะทำให้ผลออกมาคลาดเคลื่อนได้นะครับ 15 นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาอ่านปฏิกิริยาจากการทำเทสกัน ก่อนอื่นเราจะต้องดูน้ำยาในตำแหน่งบนก่อนนะครับ ทางด้านบนขวานี้เราจะเห็นว่ามีลักษณะบวมแดงชัดเจน อันนี้เป็นน้ำยาที่เอาไว้ยืนยันว่าคนไข้งดรับประทานยาแก้แพ้มาครบ 1 สัปดาห์นะครับ ถ้าคนไข้ไม่งดปฏิกิริยาตรงนี้ไม่เกิด เราจะแปลผลต่างๆไม่ได้เลยนะครับ ส่วนทางด้านบนซ้ายมือจะเป็นน้ำเกลือ เอาไว้ดูว่าคนไข้มีภาวะผื่นหรือผิวหนังไวต่อการเกิดผื่นหรือไม่นะครับ ขณะนี้เราก็พร้อมที่จะแปลผลทางด้านล่างนะครับ จากแขนที่จะเห็นนี้ก็คือทางด้านล่างซ้ายก่อน เราจะไม่ได้เห็นปฏิกิริยาใดๆเลย ในขณะที่ทางขวามือจะเป็นสารก่อภูมิแพ้ที่ฟุ้งอยู่ในอากาศ เราจะเห็นมีปฏิกิริยาเกิดขึ้น 1 จุดนะครับ ในทางด้านนี้ ก็คือเป็นตัวไรฝุ่น เพราะฉะนั้นขณะนี้เราคง สรุปผลการทำเทสในวันนี้ว่าคนไข้พบมีการสร้างแอนติบอดีหรือแพ้ต่อสารก่อภูมิแพ้จากตัวไรฝุ่น โดยที่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวทางผู้ช่วยก็จะเอา เครื่องวัดมาวัดความดันให้คนไข้นิดนึงนะครับ หลังการทำทดสอบ เพื่อยืนยันว่าคนไข้ไม่ได้เกิดผลข้างเคียงใดๆภายหลังการทำทดสอบ
พอดีลูกอะค่ะเขา มีทรายว่าเขาจะเป็นภูมิแพ้อะไรสักอย่างมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแบบบางทีทานอะไรไปแล้วก็มีลมพิษขึ้นหรือว่าตัวเป็นแห้งๆสากๆแดงๆเกาจนเป็นเหมือนแบบ เลือดซิบๆอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีบางอย่างก็ทำให้เขาตาบวมปิดไปเลยก็มีแล้วก็มีอาการนอนกรนด้วยตอนกลางคืน ก็รู้สึกว่าเขาต้องแพ้อะไรแน่ๆแต่ยังไม่รู้ว่าเขาแพ้อะไรก็คิดว่าตอนนี้4 ขวบแล้วเขาน่าจะพอที่จะบอกได้ว่าพอมาตรวจอาจจะแบบบอกคุณหมอได้ว่าคันไหมหรือรู้สึกยังไงบ้างตอนที่คุณหมอตรวจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่น่าจะพามาตรวจได้แล้วอะค่ะ
การทดสอบภูมิแพ้ที่ผิวหนังหรือ skin test นั้นสำหรับในคนไข้เด็กก็ใช้วิธีเดียวกับคนไข้ผู้ใหญ่นะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้จะเป็นพลาสติก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเด็กก็ให้ความร่วมมือดีเนื่องจากว่ามันไม่ค่อยเจ็บ แล้วก็สามารถทำ test ในแต่ละครั้งได้ทีเดียว 8 ชนิดน้ำยาของสารก่อภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นเท่าที่ผ่านมาคนไข้เด็กส่วนใหญ่ก็ร่วมมือในการทำ test ด้วยอุปกรณ์ชนิดนี้ได้ดีครับ จุดหลักๆ แล้วเราจะเห็นว่าตำแหน่งที่คนไข้แพ้คือตำแหน่งของน้ำยาไรฝุ่นนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันบวมใกล้เคียงกันหมด ซึ่งมันอาจจะเกิดจากแรงกดของอุปกรณ์ก็ได้ ถ้าคนไข้สามารถบอกได้ชัดเจน ก็จะบอกเราว่าตำแหน่งนั้นๆ มันไม่คัน เป็นอย่างไรบ้างครับ ได้รับชมกันไปแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อย อย่างไรก็ตามผมอยากจะย้ำว่าการทำทดสอบภูมิแพ้ที่ผิวหนังเป็นการตรวจหาแค่แอนติบอดีชนิด E ต่อสารก่อภูมิแพ้ในคนไข้นะครับ ไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยโรค เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแพทย์จะต้องเอาข้อมูลตรงนี้ครับร่วมกับประวัติและการตรวจรักษาเนี่ยเพื่อไปนำไปสู่การวินิจฉัยโรค และอีกอันหนึงที่อยากจะแนะนำคือ ถ้าสงสัยว่าบุตรหลานของท่านแพ้อาหาร ควรจะรีบมาตรวจนะครับ เพราะว่าการรักษาโรคแพ้อาหารที่สำคัญคือ รีบเลี่ยงอาหารที่สงสัยแพ้ ให้นานที่สุดเพื่อหวังผลว่าโรคจะหายก่อนที่จะส่งบุตรหลานของท่านเข้าสู่โรงเรียนนะครับ ซึ่งการควบคุมตรงนั้นจะทำได้ยากมากๆนะครับ หวังว่าคราวหน้าเราคงได้พบกันอีกในคลิปที่มีประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ